เคยไหมที่ต้องนั่งปวดหัวกับการรับข่าวสารในทุกๆวัน มีข้อมูลจำนวนไม่น้อยที่ไม่เป็นมิตร
No! No! No!
รู้ตัวอีกที คุณก็กลายเป็นเหยื่อ
ห้าข้อที่ผมอยากจะชวนคุยนะครับ ข้อแรกก็คือว่า หนึ่งเมื่อเราดูสื่อนะครับ ให้ดูว่าใครเป็นคนสร้างสื่อนั้นนะครับ ข้อแรกใครเป็นเจ้าของสื่อนะครับ เขาสร้างสื่อนั้นเขาต้องการอะไร เขาเป็นผู้ประกอบการเขาเป็นนายทุน เขาเป็นนักวิชาการหรือเขาเป็นใคร ข้อที่สองนะครับดูว่า รูปแบบนะครับหรือสารหรือเมสเสจในเนื้อหาของสื่อนั้นเนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็ที่สามนะครับดูว่าสื่อนั้นเขากำลังบอกอะไรหรือต้องการอะไรจากเรา ข้อที่สี่ก็คือว่า ทัศนคติค่านิยม สิ่งที่มันแฝงมากกว่าสื่อที่เขาสะท้อนออกไปคืออะไร แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ให้เราตั้งคำถามหนักๆเลยครับว่าเมื่อเสพสื่อนี้แล้วนะครับดูสื่อนี้แล้ว เผยแพร่สื่อนี้แล้วเนี่ยมันเกิดผลอะไรตามมากับตัวเราหรือสังคมหรือไม่นะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากการใช้สื่อแล้วก็เปิดรับสื่อครับ